สวัสดีครับวันนี้นะครับมารวมยอดนะครับทั้งวันนะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับนี่ จะไปดูก่อนเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ชิ้นแรกนะครับ <coughs> เป็นสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะนี่ นี่เป็นหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ยุคก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับหรือว่ายุคปีสองพันห้าร้อยที่เขาเรียกกันนะครับ นี่อันนี้เป็นแก่ผงน้ำมันนะครับผงน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ผงน้ำมันแบบนี้เนี่ยคล้ายๆกับขุนแผนนะครับแล้วก็เหมือนขุนแผนชมตลาดด้วยที่คล้ายๆลีลานะครับ แป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม นี่แก่น้ำมันเลย นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ นี่เป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับที่เขาเล่นกันนะครับนี่เป็นหลวงพ่อกวย พิมพ์วัดเกตนะครับพิมพ์วัดเกตนะครับนี่ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นต่อมานะครับแป๊บหนึ่งนี่อันนี้เป็นข้างยันนะครับ หลวงพ่อวิเวียนนะครับอันนี้เป็นพระปิดตานะครับนี่ นี่อันนี้สวยเดิมเลย นี่วัดดวงแขนะครับ อันนี้ปิดตาจัมโบ้นะครับ นี่เนื้อผงใบลานนะครับ ดำปิดเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่อันนี้เป็นวัดปราสาทนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาที่แกะจะแกะได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมซื้อมาผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะ แป๊บหนึ่งตอนนี้ซื้อมา ซื้อมาห้าร้อยนะครับเมื่อตอนกลางวันนะครับ นี่ นี่ดูง่ายเลยดูง่ายเลยนะครับนี่ผมยังไม่ได้ ส่องดูรายละเอียดครบถ้วนเลยนะเพราะว่าจำพิมพ์ได้นะครับจำพิมพ์ได้นี่ถ้าเราจำพิมพ์ได้นี่จะโอกาส จะมากกว่าท่านอื่นนะครับนี่ นี่นี่ดูง่ายมากอันนี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะอันนี้เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดนะครับ ของสมเด็จ วัดปราสาทนะครับนี่เห็นไหมเนื้อหา แม่ แม่หนึกนุ่มเลยนะครับนี่ นี่ อันนี้เขาบอกว่าผสมมวลสาร เยอะมากนะครับเพียบเลยนะครับมีทั้งบางขุนพรหมมีหูเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกเนี่ย เกจิปลุกเสกเนี่ยเพียบเลยนะครับนี่ นี่ นี่เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จนะครับ สมเด็จ เขาเรียกสมเด็จเผ่านะครับสมเด็จเผ่านะครับนี่แบบนี้หลังเรียกแบบนี้นี่นิยมสุดนะครับนิยมสุดนะครับค่านิยมการเช่าหาก็หลักพันนะครับผมก็ได้เช่ามานะครับ เนื่องด้วยพระเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยไม่รู้จักนะครับเราก็มีโอกาสที่จะเดินเช่าซื้อได้นะครับนี่พระแบบนี้เนี่ย น่าใช้นะครับ แล้วก็ มาตรฐานนะครับ เป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่โหเนื้อหนึกนุ่มเลย เนื้อหนึกนุ่มเลย นี่ สวยเลยสวยเลยนี่อันนี้เนื้อกดไม่เต็มนะไม่ใช่บิ่นนะนี่ เนื้อกดไม่เต็มนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็จะมีร่องรอยนี่ด้านบนนิดนึงนะครับนี่เป็นเนื้อกดไม่เต็มนะครับ ไม่ได้บิ่นนะนี่ เดิมเลยสวยเดิมๆเลยนี่ถูกใจมากถูกใจมากนะครับถูกใจมากนี่ นำมาสองชิ้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ นี้ซื้อมาล่าสุดเลย คู่นี้นะครับห้าพันห้านะครับห้าพันห้านะครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนี่อันนี้เลี่ยมทองฝาหลังไม่มี ฝาหลังไม่มีนี่ฝาหลังไม่มีแต่ทองเปอร์เซ็นต์ดีมากนะครับทองเปอร์เซ็นต์ดีมากนี่ ถูกใจถูกใจนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่แบบนี้ก็คล้องได้เลยนะเพราะว่าด้านหลังเนี่ย เอาเป็นจี้เลยนะครับคล้องเป็นจี้เลยหรือว่า เอ่อ แล้วแต่พี่ๆแล้วกันนะครับจะเอาไป เอ่อเลี่ยมทำ องค์ใหม่ก็ได้นะครับนี่ ต่อมานะครับนี่องค์นี้หู แม่ถูกใจนะครับองค์นี้ถูกใจมากนะครับองค์นี้ถูกใจมากจริงๆนะครับนี่เป็นสมเด็จร้อยปีนะครับสมเด็จร้อยปีอนุสรณ์ร้อยปีนะครับปีหนึ่งห้า วัดระฆังนะครับวัดระฆังโกสิการามนะครับนี่อันนี้เป็นรูปพระรูปเหมือนนะครับพระรูปเหมือน นี่ แบบนี้นะครับแบบนี้นี่ นี่สวยเดิมเลยสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ตาแดงด้วยตาปั๊มวัดแดงด้วยนะครับ นี่โหคาบปวกกินเลยนะครับคาบปวกกินเลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับให้ดูชัดๆนะครับ ให้ดูชัดๆนะแป๊บหนึ่งนะนี่ นี่ เดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยนะครับวิธีการดูนะครับ ในเบื้องต้นด้วยนะครับในเบื้องต้นด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะเอาจัดไฟชัดๆเลยแป๊บหนึ่งครับ นี่ นี่ นี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับเป็น ซุ้มระฆังเลยนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยนั่งอยู่ในซุ้มระฆังนะครับนี่ นี่ด้านขอบข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับพระรุ่นนี้นะครับนี่พี่ๆดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะพูดถึง เรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับพิมพ์ทรงก็จะคมชัดแบบนี้นะครับ ขอบข้างนะครับเกิดจากการ ตัดปั๊มนะครับ ตัดปั๊มนะครับเป็นพระ ผมเข้าใจว่าเป็นพระโรงงานนะครับในยุคปีหนึ่งกว่านะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ เนื้อเกิน ขึ้นมานะครับตามขอบแบบนี้นะครับตามขอบแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ด้านข้างแบบนี้จะคมนะครับจะคมนะครับจะคมนะครับแล้วก็ หลังจากปั๊มเสร็จเนี่ย พอเนื้อแห้งเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บนะครับ การเก็บนี่การเก็บขอบแบบนี้นะครับ การเก็บขอบโดยใช้นะครับ กระดาษทรายนะครับ <coughs> โทษทีกระดาษทรายนะครับ ขัดนะครับ ขัด ขัดขอบข้างไม่ให้คมนะครับ นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยนะครับ ผมพูดถึงก่อนที่จะส่องด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าจริงหรือเปล่านะครับ จริงหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูคมชัดของพิมพ์ก่อนนะครับนี่ องค์นี้ปั๊มได้คมชัดมากนะครับ คมชัดมากนี่มีความลึกด้วยนี่ครับ พระผิวเดิมๆเลย พระผิวเดิมๆนะครับ นี่เห็นไหมคมชัดมากนะครับ นี่ตาปั๊มวัดนะครับ นี่ ตาปั๊มจะกลับหัวนะครับนี่ แป๊บหนึ่ง นี่ ด้านข้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนี่